การพิจารณาว่าการ
อันนี้ไม่เข็มตก
มีหมดมันยังไม่
นะ
อืม
เขาไม่ฟังไง เฮ้ย วัน
อืม
แต่จริงๆแล้วก็ระเบิดหิน
ครับ
จนกระทั่งทำให้ภูเขาเนี่ยอักเสบ
ครับ
คือมันน่าสงสารมากเมื่อวานพี่ขึ้นไปดูเอ่อที่เขาแดน
ครับ
แล้ววันอันเนี้ยมันก็กลายมาเป็นหาที่ใหม่เหรอแล้วทำไมจะต้องมาเอาทรัพย์สมบัติหรือว่าสินของแผ่นดินของเมืองเพชรไปเนี่ย
บริษัทไอ้ไมเนอร์แอนด์
นี่ละนี่ละอ่าเจ้าของชื่ออะไรยังรู้ด้วยเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาขอสัมปทานเพราะมันผ่านขั้นตอนโดยไม่เข้าใจอ่ะว่าชาวเมืองเพชรเนี่ยทำไมไม่หวงสมบัติของตัวเอง
ครับ
ที่ไม่ไม่ไม่ว่าอะไรข้าราชการบางคนต้องใช้คำว่าบางคนละ
สิทธาดอกไม้นี่พี่
ไม่ใช่
เหรอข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 ออนุญาตจริงๆแต่ก็ก็คงคงให้เร็วที่สุดถ้าเป็นไปได้นะเพราะมันเรื่องมันกระทบกระเทือนกับกับกับทรัพยากรธรรมชาตินะครับมันคงปล่อยไว้เนิ่นนานไม่ได้หรอกครับก็คงวันนี้แหละผมคงทำหนังสือแจ้งอบตให้เขาชี้แจงชี้แจงเข้ามาว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง คือคือผมจะผมจะทำอะไรไปเลยเนี่ยต้องเรียนอาจารย์ผมจะทำอะไรไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็หาว่าผมไม่ฟังทั้งสองข้างว่าต้องฟังฟังกันทั้งหมดนะครับมองมาอย่างนี้เนี่ยที่ผมทำคืออย่างแรกคือผมต้องทำหนังสือแจ้งอบตให้เขาชี้แจงมันเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนว่าว่าว่ายังไงเอ่ออำเภออำเภอก็ก็ก็ทำหน้าที่เป็นเป็นเป็นกรรมการเป็นการก็จะต้องต้องต้องเรียกข้อมูลมาดูกันทุกฝ่ายหรือเปล่าอันนี้อันนี้นี่เดี๋ยวตรงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ยับยั้งอะนะครับแต่ผมขอต้องขอ
บังคับ
อ่า
แล้วคนใหญ่คนโตก็อย่างว่าล่ะมันหลายอย่าง
ครับ
หลายประเภท เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก่อนที่เขาจะเริ่มไปมากกว่านี้
รีบทำซะก่อน
อ่าเราต้องยับยั้งก่อน
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านไม่ต้องการ
ครับ
ที่ให้มีการทำลายเหมืองเพราะไม่ใช่แค่เหมืองเพราะในสัญญาการสัมปทานเนี่ยมันเจอมาแล้วประสบการณ์
ครับ
ก็คือสามารถระเบิดหินออกไปได้ด้วย
อืม
ซึ่งมันคืออะไรอ่ะมันไม่ใช่อ่าซึ่งเขาทำมาแล้วด้วย
ครับ
อ่ามาร้องครับมามาร้องให้ทางอำเภอช่วยตรวจสอบตรวจสอบอาของการทำงานครับการทำงานของทางสภาก็มาเรียกร้องว่าให้ยับยั้งการทำเหมืองแร่นะครับของหมู่บ้านปักลัดหมู่ที่เจ็ดครับหมู่เจ็ดของหมู่บ้านปักลัดตำบลตะไคร้
ครับหมายความว่ามีการยื่นขอใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าเพื่อทำเหมือง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ทีนี้คือผมไปดูพื้นที่แล้วคือทิวทัศน์ยังสวยงามอยู่แล้วก็ยังมีสัตว์ป่าอยู่
ครับ
คือผมไม่อยากจะให้เข้าไปทำลายสิ่งแวดล้อมในตัวนั้น